ละครสั้นเรื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มีข่าวลือว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นั้นสร้างทับสุสานร้าง ซึ่งมีวิญญาณแถวนั้นอาศัยอยู่ ในเมื่อก่อนนั้นโรงพยาบาลแห่งนี้ได้เป็นโรงพยาบาลจิตเวชและถูกปล่อยทิ้งร้างไป ด้วยเหตุผลบางอย่าง ในวันหนึ่ง มีเศรษฐีรูปงามท่านหนึ่งได้มาซื้อที่ดินของโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อไปสร้างโรงพยาบาลใหม่ที่สวยกว่าเดิม วันหนึ่ง มีนางพยาบาลมาสมัครเป็นพยาบาลใหม่ ชื่อเพลง เพื่อนของเธอได้โทรมาหาเธอ และให้เธอไปเจอกันที่ร้านไอติม เพื่อนของเธอนั้นมีเรื่องจะบอกเธอ
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไป
นี่เพลง เธอคิดจะทำงานที่โรงพยาบาลนี้จริงเหรอ ฉันได้ข่าวมาว่าโรงพยาบาลเนี้ยสร้างทับสุสานด้วยนะ
อาจจะเป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่า
และเพลงก็ได้เดินกลับมาที่โรงพยาบาลต่อ
อาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้ เสียงอะไรน่ะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คงตาฝาดไปเองมั้ง
เพลงนั้นไม่รู้เลยว่ามีวิญญาณของคนไข้ยืนมองเธออยู่ จนกระทั่งวิญญาณของคนไข้ได้ถือเข็มฉีดยามาแทงที่ไหล่ของเธอ
โอ๊ย
และวิญญาณคนไข้ได้นำร่างของเธอไปฝังไว้ในใต้ดิน และหลังจากนั้นมาไม่มีใครเห็นพยาบาลเพลงอีกเลย แกจะต้องอยู่ในนี้ตลอดไป ฮ่าฮ่าฮ่า